เมื่อเมื่อมองสุริยาคราใกล้ค่ำ ยามเย็นย่ำอัสดงลงเหลี่ยมเขา ค่อยๆเคลื่อนเลือนหายกระจายเงา สีทองเทาทาบทาขอบฟ้าแดง เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ๋ยเคยเลิศลอยเริ่มถอยแหร่ง การแสดงบทชีวิต ใกล้ปิดลง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ อาจารย์ตาพระพานะครับ ครูวิทยาครูวิทยาฐานะ อาชญาการพิเศษนะครับโรงเรียนบ้านหัวสักวิทยานะครับเป็นประธานจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับพี่น้องของเราที่อยู่ด้านนอกนะครับก็ พนมมือขึ้นนะครับ น้อมระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะครับเชิญครับ ครับในลำดับต่อไปนั่นจะเป็นการจุดธูปเคารพศพนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนางฉลองไทยประสงค์ นะครับตระกูลเดิมเชิญครับ ครับใน เรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ นามา มิ วะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา มา ทุติยัมปิมระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานัง โห ตุ ทุติยัมปิ สุทินา
วะหาปุราปริปเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามะนิโช ติตโสยะกาติเม ยาติเมตาสภาจะเม ปุเพกตมโนสรณหิโรนังวาโสโกวัน ยาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวันเตทันติยาจโยวัน ทาขินาเทียนาสังฆามิสุปฏิติตาติกรตัง นาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายานิตาติโตเปตานะภูตาจักตา พลังจะเพียโกนะมโนปเทนัง หิปุญญาปสุตาอนาปกันติยภวตุสัพพมังคารัง ปฏิยวตาสัพพพุทธานุภาเวมานุภาเว ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะตถาโสติ ภาวันตุเต
ครับเรียนเชิญ พี่น้องของเรานะครับกราบพระพร้อมกันนะครับ พร้อม
ด้วยลูกหลานทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับในวันนี้ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วม ฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ นะครับแด่พระคุณเจ้า ก็คงจะ พร้อมแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้ ครับได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าทางวัดสารทรง แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับวัดหนองแวง นะครับทั้งสองวัดนะครับได้มาสวดพระธรรมในวันนี้ ก็วันนี้ผม เราจะเชิญทุกท่านได้ประนมมือเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยครับพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับพร้อมกันครับเชิญครับ